สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พิธาโพสต์ถึงมิลลิ สร้างความฮือฮาไม่น้อยหลังจากที่มิลลิดนุภา คณาธีรกุล ศิลปินเดี่ยวชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นไปโชว์สุดปังบนเวทีระดับโลกอย่าง Coachella 2022 ที่สหรัฐอเมริกาโชว์ร้องแรปสุดจี๊ดตีแผ่ถึงเมืองไทย แถมยังโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงกลางเวทีอีกด้วย จนเกิดแฮชแท็ก มิลลิ Live at Coachella ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์และในขณะเดียวกันทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาโพสต์ถึงมิลลิระบุว่า ตื่นเช้ามาดูมิลลิขึ้นเวที #Coachella 2022 ปี 1999 ผมอยู่ปี 2 การเงินธรรมศาสตร์ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ UT เท็กซัสได้ยินเรื่องคอนเสิร์ต Coachella เป็นครั้งแรกรอไล่ตามดู Rage Against the Machine วงโปรดที่จำได้ในหัวแต่ไม่เกี่ยวกัน คือโคเพลเพิ่งปล่อยเพลง Yellow เป็นครั้งแรกมาเล่นที่ออสตินเท็กซัสตั๋วเพียง 250 บาท ตอนนั้นผมนั่งดูทีวีใน dorm กับเพื่อนเพื่อนหลากหลายเชื้อชาติจำได้ว่าปีนั้นมีเบค รอนนี่ไซโมบี้ The Chemical Brothers และแน่นอน RATM ระดับโลกต้องซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกเท่านั้นที่จะขึ้นเวทีได้ 22 ปีผ่านไปมิลลิเป็นศิลปินในดวงใจลูกสาวผม 6 ขวบ ที่ช่วงนี้ร้อง The Weeknd ทั้งวัน พิสูจน์จนให้เราเห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยเป็นไปได้ นี่ขนาดเขาทำกันเองยังขนาดนี้ ถ้ารัฐบาลสนับสนุนจะขนาดไหน ต้องให้เครดิตรุ่นที่เคยทำมาก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีอย่างน้อยก็ทีโบนกับโลโซ ที่เคยขึ้นเวทีระดับโลก ก่อนอื่นเลยหนึ่งไม่มีเสรีภาพ ไม่มีความหลากหลาย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ 2 ต่อมาต้องสร้างรัฐสวัสดิการสนับสนุนศิลปิน ถ้าพูดให้เห็นภาพเมืองเทนเนสซีเป็นเมืองหลวงแห่งเพลงคันทรีได้ด้วยการมีบ้าน มีสวัสดิการสำหรับคนดนตรีคันทรีให้ไม่ต้องยอมแพ้ หรือต้องเลือกว่าจะเดินตามความฝัน โฟกัสกับการทำเพลงหรือต้องหาเลี้ยงครอบครัว ในขณะที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ นักดนตรีไม่ต้องพะวงทำให้ความคิดสร้างสรรค์เกิดได้เต็มที่ 3 ค่อยมาพูดเรื่องการมีกระทรวงรับผิดชอบ งบเพิ่มขึ้นกี่เท่ากี่เท่าภายในกี่ปี ลงทุนมีห้องถ่ายอุปกรณ์ระดับโลกเอา Big Data and AI มาคอยจับว่าคนฟังเลื่อนตรงช่วงไหนถอยกลับมาฟังช่วงไหน เพื่อทำให้ท่อนฮุกติดหูคนในเพลงถัดไป ดีใจกับ YUPP ด้วยครับ วันหลังต้องขอความรู้จากพวกคุณด้วยครับ เพื่อปูทางส่งโอกาสต่อให้คนรุ่นหลังต่อไปท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ